หลวงพ่อพุธแนะ อิติปิโสมีคุณวิเศษมาก ก่อนลุกจากที่นอนท่องคาถาวันละจบ หากทำได้ทุกวันท่านจะโชคดี ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านและเหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลาย ในวันนี้กระผมก็มีเรื่องราวดีๆ จะมาเล่าให้ทุกๆท่านฟังนะครับ แต่ก่อนที่ทุกๆท่านจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวดพระคาถาอิติปิโส อานุภาพยิ่งใหญ่มาก พิสูจน์แล้วว่าเป็นจริง หลวงพ่อพุธยืนยัน หลวงพ่อแนะเคล็ดลับ หากทำถูกวิธี อานิสงส์จะยิ่งใหญ่เหลือคณานับ หลวงพ่อพุธท่านเมตตาเล่าให้ฟังว่า การท่องบทอิติปิโสแบบนี้ สามารถเอามาทำเป็นน้ำมนต์พร้อมแก่การรักษาโรคได้ อานุภาพมากล้นเกินคำบรรยาย การสวดมนต์นอกจากจะเป็นการเคารพบูชาพระรัตนตรัย และรักษาธรรมเนียมปฏิบัติของพระพุทธศาสนาแล้ว ยังมีความเชื่อกันว่าคนที่สวดมนต์เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ คนเหล่านั้นจะมีสติปัญญาดี จิตใจนิ่งสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน และมักจะประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต และบ่อยครั้งที่เรามักได้ยินเรื่องราว ความมหัศจรรย์ของการสวดมนต์จากพุทธศาสนิกชนมากมาย ที่ครั้งหนึ่งชีวิตเขาเหล่านั้นเคยตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยทางร่างกายหรือทางจิตใจ การขัดสนกำลังทรัพย์ การใช้จ่ายขัดมือขัดเท้า ไม่คล่องแคล่วว่องไวจนเกิดเป็นทุกข์ แต่ด้วยจิตที่สงบนิ่งจากการพึ่งพระธรรมคำสอน ตั้งใจสวดมนต์เพียรภาวนาหมั่นปฏิบัติ ก็ทำให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้ ดังเช่นคำหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ท่านเคยกล่าวไว้ว่า สวดมนต์เป็นยาธาตุ วิปัสสนาเป็นยากิน ในการปฏิบัติสมาธิภาวนาแบบอื่น ใครจะว่าอะไรดีอะไรไม่ดีก็ว่าไปเถอะ แต่เราจะเอาแต่อิติปิโสของเราอันเดียวเท่านั้น สวดสวดไปจิตมันสงบเป็นสมาธิเอง บทสวดมนต์นี้เราสวดอยู่ทุกวัน ถึงแม้เราจะรู้สึกว่าจิตของเราไม่เป็นสมาธิก็ตาม แต่มันจะค่อยๆรับรู้และจะฝังลงในส่วนลึกของจิตใจ มันจะฝังลึกลงไปจนถึงจิตใต้สำนึก หลังๆนี้หากเราสวดต่อเนื่อง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง สวดครึ่งวัน หรือสวดทั้งวันเลยก็ดี ได้ยาวนานขนาดนั้น ต่อไปเราก็ไม่ต้องสวดมนต์ ยิ่งเวลากระทันหันนี่ หากเราต้องการจะทำอะไร เช่นลูกหลานป่วย อยากทำน้ำมนต์ เราก็แค่ตั้งจิตให้นิ่ง สำรวมจิตลงไป นึกถึงพุทโธ แล้วเป่าพรวดลงไป บางทีก็หายเลยทันที เราทำแบบนี้ทุกวัน สวดทุกวันทุกวัน อิทธิพลของมันก็เข้าไปฝังภายใต้จิตสำนึก อย่างที่รู้บทสวดมนต์ หากเราสวดทุกวันทุกวัน มันจะเพิ่มความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ แต่จริงๆแล้วเรานั้นไม่ได้สวดมนต์เพื่อความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ แต่ความขลังและความศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นเพียงแค่ผลพลอยได้ เพราะฉะนั้นอิติปิโส หากสวดทุกวัน แม้เพียงวันละหนึ่งจบเท่านั้น มันก็ยังเกิดผลแก่ตัวเราเอง คราวนี้หากญาติโยมทั้งหลายยังคงยึดมั่นในการสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้ว แผ่เมตตาพรหมวิหาร แล้วแถมด้วยการรักษาศีลห้าด้วยแล้ว ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เราเองนั้นก็สามารถที่จะทำอะไรดีๆได้เหมือนพระ บางทีบางครั้งก็อาจจะดีกว่าพระเลยด้วยซ้ำ ทั้งนี้บทสวดยอดนิยมที่มีอยู่มากมาย ล้วนแล้วแต่มีอานิสงส์และมีความเชื่อที่ต่างกัน ว่ากันว่าการสวดอิติปิโสเท่าอายุ หรือสวดเท่าอายุแล้วเพิ่มไปอีกหนึ่งบท จะสามารถช่วยต่อดวงชะตาให้ยืนยาว สามารถป้องกันภูตผีปีศาจ แคล้วคลาดจากโรคภัยต่างๆ และอุบัติเหตุ จิตใจเข้มแข็งปัญญาดี หลับสบาย มีสมาธิเทวดารักษา เป็นคนมีเสน่ห์ และเป็นที่รัก เนื่องด้วยการสวดอิติปิโสเท่าอายุนั้น เปรียบเสมือนปฐมบทแห่งการบูชาคุณ หรือการถวายพระพรพระศาสดาของพระพุทธศาสนานั่นเอง บทสวดอิติปิโสเสริมดวงชะตาคุ้มครองให้แคล้วคลาด บทสวดอิติปิโสนั้นมีที่มาจากคำว่าอิติปิโส ซึ่งเป็นสี่คำแรกจากบทสวดสรรเสริญพระรัตนตรัย ประกอบด้วยสามท่อน คือ ท่อนที่ 1 บทสรรเสริญพระพุทธคุณ ขึ้นต้นว่าอิติปิโส ท่อนที่ 2 บทสรรเสริญพระธรรมคุณ ขึ้นต้นว่าสวากขาโต ท่อนที่ 3 บทสรรเสริญพระสังฆคุณ ขึ้นต้นว่า สุปฏิปันโน บทสวดดังกล่าวนี้เปรียบเสมือนการนำถ้อยคำที่สำคัญของพระพุทธองค์มารวมไว้เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งจะมีความศักดิ์สิทธิ์และอานิสงส์สูงสุด เมื่อสวดบทสรรเสริญพระรัตนตรัยเรียบร้อยแล้ว ก็จะนิยมสวดบทอื่นกันต่อ เช่น บทสวดคาถาพระประจำวันเกิด บทสวดพุทธชัยมงคล บทสวดพาหุง เป็นต้น ตามความเชื่อที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เชื่อกันว่าการสวดบทสวดอิติปิโส จะช่วยทำให้มีสมาธิ จิตใจสงบเสริมกำลังใจ และทำให้เข้มแข็งกล้าหาญเมื่อครั้งที่จะต้องเดินทางไปค้างอ้างแรมในสถานที่อื่นๆ ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย สามารถเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้ดี การสวดอิติปิโสนั้นจะช่วยคุ้มครองอันตราย อันตรายจากภัยธรรมชาติ จากสัตว์ป่า หรือจากสิ่งที่มองไม่เห็น แม้กระทั่งในปัจจุบันก็ยังนิยมสวดเพื่อสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงชะตาให้แข็งแรง หรือแม้กระทั่งสวดเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต ป้องกันอันตราย รวมถึงขอให้แคล้วคลาดในทุกด้านทุกเรื่องก็ได้อีกเช่นกัน บทอิติปิโสนั้นสามารถสวดได้ตลอดเวลา ไม่มีข้อกำหนด จะสวดตอนเช้าเพื่อความเป็นสิริมงคล หรือก่อนจะออกจากบ้านเพื่อความแคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งปวง หรือจะเป็นการสวดก่อนนอน เพื่อทำให้จิตใจนั้นสงบสุข ไม่คิดฟุ้งซ่าน ทำให้มีสมาธิและหลับสบายฝันดี แต่ตามความเชื่อนั้นจริงๆแล้ว การสวดบทอิติปิโสส่วนใหญ่นั้น เชื่อว่ายิ่งสวดมากเท่าไรก็จะยิ่งดีต่อตนเองมากเท่านั้น บางคนก็เลือกที่จะสวด 3 จบ 9 จบ หรือตามเลขมงคล หรือ 108 จบ ตามเลขกำลังนพเคราะห์ บางคนก็เลือกสวดตามอายุตนเอง หรือบางคนก็เลือกสวดตามอายุตนเองแล้วเพิ่มไปอีกหนึ่งจบ เพื่อความเป็นสิริมงคล เชื่อกันว่าสามารถต่ออายุขัยของตนเองเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ ในส่วนของเรื่องความยาวของบทสวดอิติปิโสนั้น ท่านก็สามารถจะสวดเป็นบทย่อก็ได้ แต่หากมีเวลา ท่านก็สามารถสวดอิติปิโสบทเต็มได้เช่นกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละบุคคล ขอเพียงแค่ท่านนั้นตั้งใจตั้งสมาธิไม่หวังผลตอบแทนใดๆ เท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้พุทธคุณนั้นคุ้มครองท่านจากนี้และตลอดไป ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ